สวัสดีครับผมไทนี่ฟิชจงเบิร์ ครับทุกคน มาฮะคลิปนี้เราจะมากินตำบักหุ่งนะฮะ ซึ่งเป็นเวลาค่ำแล้วนะฮะเวลาประมาณ2 ทุ่มนะฮะเพิ่งตำเสร็จใหม่ๆนะฮะตำเอาเองนะฮะท่านผู้ชมมาดู ฝีมือเราตำนะฮะ ข้างนอกดูใสๆแต่ข้างในอร่อยเวอร์นะฮะทุกคนนะฮะผมจะเปิดก่อนนะฮะจำน้ำลงไปฮะ แล้วก็คุยนะฮะคำบักใหญ่ๆเลยนะฮะ ดูฮะ อร่อยนะทุกคน กดไลค์ด้วย นี่ขอ1,000 ไลค์นะฮะ ขอให้มันถึงก็แล้วกันนะทุกคนช่วยต้องช่วยกดนะทุกคน อร่อยมากเลยนะ เอาดิ จะรออะไรกันนะ
อันนี้ดีดเนาะอยากนอนมาได้ให้
ฮันเต้ง่วงแก้ง่วงแก้ง่วงฮันเต้แบบ สุดยอดเลยนะ
แกงว่าไม่ต้องแกงมันสาว
ดูคุยนะ น้อง ว่า ตากล้องของเราน้ำลายไหลแล้วนะทุกคน ถ้าคลิปนี้ไม่ได้ยินเสียงผมชัดก็ขออภัยด้วยนะทุกคน เพราะว่าเราไม่ได้ไซส์ใหม่นะฮะ อร่อยจริงๆฮะทุกคนดู นี่ขอเน้นๆเลยนะ คน ดูใกล้ๆทุกคน เห็นไหมชัดไหม แบบ นะฮะ อร่อยนะทุกคน ตำเอาเองนะฮะแบบ พริกก็หลังบ้านนะฮะ บกฮงก็ปลูกเอาเองนะฮะหลังบ้านเหมือนกันนะฮะ ไม่อะไรที่ไม่ได้ซื้อ แค่นี้ละมั้งเนาะที่เหลือก็ มะนาวก็ไม่ได้ซื้อนะฮะ หาได้จากบ้านเลยนะฮะบ้านผมเองเลยนะฮะคน เราจะมาทำเมนูตำบักหุ่งนะฮะ แต่เราไม่ได้ถ่ายตอนตำนะฮะ ตอนนี้ตากล้องเป็นคนฝันนะ แต่ตากล้องไม่ได้กินนะ ตากล้องอย่าเครียดนะฮะ ดูผมกินก็พอนะตากล้องดูในกล้องนั่นแหละ นะฮะ นะฮะผมขออีกคำหนึ่งนะฮะทุกคนนะ ตากล้องน้ำลายไหลแล้วฮะ นี่ฮะทุกคน นะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามด้วยครับที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆฮะอย่าลืมกดติดตามนะทุกคน คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้